สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้ เก็งกำไรกรอบขาลง ควรมี Stop Loss ทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสี่ยง นักลงทุนไม่แนะนำให้ถือ long สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำค่อนข้างทรงตัวเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ จากการชะลอการขายทองของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โดยเมื่อวานนี้ขายออก สี่จุดเก้าหก ตัน โดยปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดแปด ตัน และภาพรวมที่ตลาดคาดหวังว่าจะเห็นการกระตุ้นทางเศรษฐกิจทางเดือนหน้า ในขณะที่ภาพรวมข้อมูลเศรษฐกิจค่อนข้างทรงตัวตามที่คาด หรือผลที่ออกมาค่อนข้างทรงตัวกับใกล้เคียงเอาไว้ สำหรับคืนนี้เป็นวันหยุดสหรัฐจึงไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญใดๆ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ